สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลายคือเก่าคือเดิมเนาะ พบพ้อสาวหลายในมื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือนที่ซานของน้องอ้อมคือเก่าเนาะ ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งมาชมเฮือนซานน้องอ้อมเนาะ หลังจากที่ว่าขึ้นเฮือนแล้วก็บ่ได้ค่อยมาหาเพิ่นเนาะ เพราะว่าฝนตกฟ้าลงก็ทางมันก็เปียกเปื้อนเนาะพี่น้อง มันก็เข้ามายากยากเนาะ ก็มื้อนี้ก็ได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ทางพ่อฮักเพิ่นก็อยากเห็นหน้าลูกสาวเพิ่นเนาะ เพราะว่าหลายคนก็คิดฮอดคิดถึงน้องอ้อมเนาะ ก็บ่ได้ค่อยมาเรื่อยเนาะ ช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะ ก็ฝนมันก็บามื้อตกเนาะ ก็ไปทางอื่นแน่เนาะพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะ ก็ได้มาหาเพิ่น ตอนนี้ก็เวลาก็สิประมาณบ่าย สิเข้าบ่าย 2 แล้วล่ะพี่น้อง ก็สิปรับเป็นกล้องหลังไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ ว่าตอนนี้ทางน้องอ้อมเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะ เพิ่นขับรถใหม่เป็นแล้วบ่เนาะ เพราะว่าตั้งแต่เอารถมาให้เพิ่น มื้อที่เพิ่นไปเฮ็ดสำมะโนเนาะ ก็บ่ได้มาหาเพิ่นอีกเลยเนาะพี่น้อง โอเค เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแหน่เด้อพี่น้องเนาะ มาตอนนี้เนาะ มื้อนี้ก็ฝนกำลังตกเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเช้าๆ เนาะ ฝนก็ตกแฮงๆ เนาะ ฝนตกตอนกลางคืน แล้วก็ตอนเช้าก็ตก แต่ว่าตอนนี้ก็ตกเป็นปอยๆ เนาะ แต่ว่าทางไฮ่นาเพิ่นก็บ่ค่อยมีน้ำดอกเนาะ เป็นนากินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกส่ำใดก็บ่มีน้ำ แบบนี้เขาเอิ้นว่านากินน้ำเนาะ กินหลายขนาดเด้พี่น้อง ไก่ผู้เพิ่นก็โตบักใหญ่ๆ เนาะ ลงไปหากินบ้งกินแมง ทางน้องอ้อมเพิ่นก็หยอกแมว อันนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นของรถเพิ่นเนาะ สบายดีน้องอ้อม
สบายดี
เป็นจั่งใด สบายดีอยู่บ่
โดย
แล้วบ่ไฮ่นาตากล้าบัดนี้
ยังไฮ่หนึ่ง ยังดำบ่แล้ว
เป็นหยังคือ ยังดำบ่แล้ว
โดย
ดำอยู่บ่มื้อนี้
ดำมื้อเช้านี้
แต่ว่าพักผ่อน
โดย
อ๋อ ยังไฮ่เดียวเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดนอนเฮือนใหม่ คักบ่
คักแหละ
บ่ได้มีบ่อนหัวเนาะบัดนี้
โดย
รถนี่ก็เอาขึ้นไว้เทิงเฮือนตลอดบ่
โดย เอาขึ้นไว้เทิงเฮือน ล้างก่อนแล้วจั่ง
แม่น เจ้าขี่เป็นแล้ว เจ้าขับน่ะเป็นแล้วบ่
ยัง
อ๋อ บัดทางแห้งจั่งค่อยขับเนาะ
โดย หนทางยังบ่แห้ง บ่กล้า
นาแล้ว แล้วก็ดีใจบ่ สิได้ไปเข้าเฮียนนะบัดนี้
ดีใจหั้นแหละ
ฮู้แล้วบ่วันที่ใดเข้าเฮียนน่ะ
วันที่ 25
วันที่ 25
โดย
วันที่ 25 มื้อนี้ก็วันที่ 30 บ่มื้อนี้ มื้อนี้วันที่ 30 โอ้ ก็เกือบเบิดเดือนพู้นเนาะ
โดย
ก็สิได้หากะเกียมซื้อเสื้อผ้า แล้วก็บ่อนเฮียนก็คงจะเป็นบ่แม่นบ่อนเก่าบ่ หรือว่าของบ่อนใหม่บ่บัดนี้
อยู่บ้านกิ่งแฮ.
เดี๋ยวพอใกล้ฮอดมื้อจั่งให้สาวกึมพาไปถามเนาะ เรื่องเฮียน
โดย
เพราะว่ามันกะยังอีกไกลอยู่พี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็หากับวันที่ 30 เนาะ วันที่ 25 กะจนสิเบิดเดือนพู้นแหละ จั่งที่ 25 เนาะ กะ โอ้ย ยังเวลาโดนอยู่เนาะ รถนี่ส่วนหลายกะได้เอาลงมาขี่ทุกมื้ออยู่บ่รถนี่
คันมื้อฝนตกแฮงก็บ่ได้เอาไปทางใด
มื้อนี้คือว่าทันได้เอาลงบ่มื้อนี้
ยังบ่ได้ไปทางใด
คันว่าอยู่ในเฮือนก็เลยล็อกอยู่บ่
บ่ ก็คันอยู่ในเฮือนนี่ก็นั่งอยู่ในนี่ก็บ่ได้ล็อก
คือว่าเนาะ คันว่าสมมุติว่าเขาเข้ามาล็อกเฮือน เขาบ่ คันเขาเข้าในเฮือนได้ เขาก็เอาเบิดทุกอย่างเนี่ยเนาะ น้องอ้อม
โดย
คันเข้าในเฮือนแล้วก็บ่จำเป็นต้องล็อกเนาะ
คือได้ส่งงามใส่ลูกสาวข่อยบัดนี้
ส่งบ่คือสิ้น
ส่ง
ส่งพ่อเพิ่นเอาผักมาในกระเป๋าแม่นบ่
อ๋อ
โดย ส่งในกระเป๋าอันนั้น
เป็นจั่งใดมื้อนั้นคือว่าให้ฮับแชทอันแอดน่ะ ฮับแล้วบ่ เห็นบ่เพิ่นทักแชทมาน่ะ
ไผทักแชท
เขาบอก เพิ่นบอกว่าเพิ่นทักหาเจ้า แอดหาเจ้า เจ้ายังบ่เบิ่ง ทักหาก็ยังบ่อ่าน ยังบ่
แม่ฮักหรือไผ
บ่ คนที่ฝากชุดมาให้เพิ่นนั่น
อ๋อ
แต่เพิ่นว่าน้องอ้อมยังบ่ฮับเป็นเพื่อน แล้วก็ยังบ่อ่านข้อความเพิ่น บ่เห็นบ่ หรือว่าจั่งใด รับแล้วบ่ที่ข้อยส่งบอกเจ้ามื้อนั้นน่ะ
บ่เห็น มื้อนั้น มื้อที่สาวส่งมาน่ะ อันนี้บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์
ไผเบิ่งซะ
น้องกวาง น้องกวางเพิ่นสอนมื้อนั้น แล้วก็ให้น้องกวางเพิ่นเบิ่งก่อน
อ๋อ เห็นเพิ่นว่าเพิ่นสิฝากเครื่องมาให้เจ้าอีกหั้นนะ แต่ก็เลยแบบเพิ่นอยากคุยกับเจ้าเป็นการส่วนตัวเนาะ ก็เลยส่งให้เจ้าแล้วล่ะ
สบายดีพ่อพี่น้อง FC
กินข้าวกินน้ำกันยังมื้อนี้
กินกับแกงหน่อไม้
โอ้ แกงหน่อไม้ สบายเด้อไอ้เงียง สิไปไสบัดนี้
ไปเลาะเบิ่งเห็ดก่อน
เห็ดหยังอะน่ะ
แล้วเขาว่าเห็ดละโงก เห็ดดิน เห็ดดอน
โอ้
สบายดี
โดย โดย หามาหลายๆ เด้อเงียงเด้อ ยังสิหาซื้อซอยเนาะ
เนี่ยมันได้
ตอนแรกเพราะว่าลงดำนาน่ะ
มาหาน้องอ้อมคือเก่าพี่น้อง พอดีว่าคิดฮอดคิดถึงนางเนาะ บ่ได้มาหลายวัน ก็ตามคำขอของ FC ก็เลยเข้ามา
นี่ถือถูทุกมื้อบ่น้องอ้อม
อันนั้น อันนั้นเด้
มื้อละสองเทื่อ
อิหยังเกาะ
โอ้
ไม่ใช่อันสำมะโนครัวเจ้าน่ะ เออ สำมะโนครัวแม่นเขาจะเขาลืมมาเสียไปกับของห้านกันเนาะ เพราะว่าเฮ็ด
คันลืมเนี่ยแม่นให้น้องอ้อมไปส่งเองนะบาดนี้
แม่น
เอามาแล้วบ่
โอเค สิไปนั่งกับน้องอ้อมพี่น้อง
เห็นบ่ ຈອບເບິ່ງເຮືອນເພິ່ນກ່ອນເດີ. โอ้ โท้พี่น้องเนาะ สบายเนาะ บรรยากาศฝนตก นางออน นางเฒ่ากวางน้อยก็นอน พี่น้อง เพิ่นนอนนี่ได้แต่ละมื้อนี่เนาะ ก็สินอนอยู่โซนนี่เนาะ บรรยากาศดีเนาะ มื้อนี้ก็ฝนสิตกปอยๆ ก็ รถจักรเพิ่นก็สิไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็หายห่วงเนาะ บ่ต้องย้านว่าสิถูกลักถูกขโมย เอ้ย เงี่ยงนอนนี่บ่แต่ละมื้อน่ะ แม่น โอ้
โอเค
ป้า พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเนาะ ขนาดเพิ่นรถขึ้นมาอยู่ในเฮือนเนี่ย เพิ่นก็ยังนี่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็ยังมีกุญแจมาล็อกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นย้านสมมุติว่าโจรเข้ามาในเฮือนกะสิได้ โจรเข้ามาในเฮือนกะ เพื่อสิเอาลักรถเพิ่นกะ หลังคอกแคกคอกแคกเนาะ ก็เพื่อปลดกุญแจได้ เพิ่นก็คิดซั่นน่ะเนาะ ป้องกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าโจรขโมยมันก็หลายเนาะ ก็เลย ถึงว่าสิเข้ามาในเฮือนล็อกกลอนอย่างดีแล้วก็ต้องล็อกรถอีกเนาะ รถเนาะก็เพื่อสิได้มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ อีกอย่างก็เป็นรถไทยเนาะพี่น้อง ราคามันก็ค่อนข้างสูงเนาะ ถ้าเป็นรถเว็บจีนหรือว่ารถมาเล มันก็สิราคาก็ประมาณ 20,000 ปลายเนาะ ถ้าเป็นรถจักรไทยมันก็สิราคาสูงแน่ สาวออน นอนแต่เช้าพุ้นบ่สาวออนนี่ ผู้แมงวันตึกปากเจ้าแหละนางเอ้ย โจรเข้ามานี่ก็ผ่านประตูแล้วเนาะ ผ่านประตูก็ต้องผ่านเอื้อยเงี่ยงก่อน เอื้อยเงี่ยงนอนข้างประตู
โอ้ เพราะว่า FC เป็นห่วงว่าแบบว่า โอ้ ว่าเป็นห่วงน้องอ้อมเด้ สาวกึ่มแชทมาบอกสาวกึ่มว่าให้น้องอ้อมนี่ใส่กระแจไว้อีกเทื่อหนึ่งในรถนะ คล้องโซ่ไว้
เพิ่นคล้องแล้ว แต่ว่าโซ่ก็เส้นบ่ใหญ่ปานใด แต่ก็ยังดี เพราะว่ามันอยู่ในเฮือนเนี่ยนะสาวกึ่ม
โดย เฮาก็ แต่ว่าอันก็ดีอยู่ค่ะ เฮือนเฮาก็แน่นหนาถาวรเนาะ ถ้าเฮือนเฮาบ่แน่นนี่คือแบบว่าก็ย้านเด้พี่น้อง แบบว่าขี้ลักมันเก่งคือหยังนี่ งัดไปเลยพี่น้อง ส่ำใดส่ำหนึ่ง มักขนาดรถไทยนี่ แบบว่าเป็น เขาเอิ้นว่าเป็นเป้าหมายของขี้ลัก
เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งทางเข้า ทางไฮ่นาของเพิ่นเนาะ ทางไฮ่นาเพิ่นก็เข้าเพิ่นก็สิประมาณนี้เนาะ เพราะว่าน้ำมันก็บ่ค่อยอยู่ ป้า พู้นเนาะ ป่าสวนมันเพิ่นก็ฮกๆ เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็คาดำไฮ่ดำนา คงสิบ่มีเวลาถอนมันเนาะ เข้ามาทางเฮือนหลังเก่าของเพิ่นเนาะ เพราะว่าก็หลังจากที่ว่าเพิ่นดำนาลัดก็บ่ได้ค่อยย่างเข้ามาเนาะ เพราะว่าทางมันก็เปื้อน นี่เนาะ บาดนี้เพิ่นก็คงสิดีใจเนาะ หลังจากที่ได้เฮือนหลังใหม่อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าสภาพเฮือนหลังเก่าเพิ่นก็สิประมาณนี้เนาะ แล้วก็เพิ่นได้เอาผ้าสีแพรสีดำนี่เนาะมาอัด แต่ว่าตอนนี้ก็สิเป็นบ่อนเก็บเสื้อผ้าเก่าเนาะ เวลาเป็นเสื้อเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เสื้อเฮ็ดเวียก เพิ่นก็สิมาไว้เฮือนหลังนี้เนาะ พอเพิ่นได้มาอยู่เฮือนหลังใหม่แล้ว เฮือนหลังเก่าเพิ่นก็สิบ่อยากอยู่แล้วบาดนี้เนาะ ขออนุญาตส่องเบิ่งเนาะพี่น้อง แต่ก่อนเพิ่นก็อยู่นี่เนาะ เฮือนซานเพิ่นมามื้อนี้เนาะ ก็ฝนตกเป็นปอยๆ ก็เข้ากับบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า อู้เนาะ แต่ว่ามามื้อนี้บ่ฮู้ว่านางอ้ำเพิ่นไปอยู่ไสเนาะ บ่เห็นหน้านางอ้ำเนาะ หลังจากที่เฮือนซานแล้ว แล้วก็บ่ค่อยมาหาเพิ่นเรื่อยเนาะ ก็สิเป็นเงียบๆเหงาเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็ดีอกดีใจอยู่เนาะ เพราะว่ามันก็แล้วแล้วเนาะ เฮาก็โดนๆ จั่งได้มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ สำหรับคนที่คิดฮอดคิดถึงน้องอ้อมเนาะ แต่ก็เบิดห่วงแหละพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮือนซานเพิ่นก็แล้วแล้ว แต่มามื้อใดที่ว่าเฮาว่าง คิดฮอดคิดถึงก็มาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะ อันนี้จะเป็นหลังเฮือนครัวเพิ่นเนาะ แต่ก็เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เก็บได้เมี้ยนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ตามภาษายายเงียงเพิ่นน่ะเนาะ ยายเงียงแล้วก็ยังเป็นยายเงียงคือเก่าแหละเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มากับสาวกึมเนาะ สว่างแล้วก็อยากดำนาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าเดือนนี้ลาวสิแล้วหรือบ่เนาะ สว่างก็ว่าเป็นตาดีตนลาวเนาะ บ่แม่นช่องยูทูบลาวปิดโฆษณาแล้วหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ดำไร่ดำนา บ่มีเวลาถ่ายคลิป ก็เป็นตาอีตนลาวอยู่ เป็นเดือนแล้วจักที่สว่างลาวไปดำนาแล้วก็บ่ได้มานำหมู่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นไฟโซลาร์เซลล์ เพิ่นก็จะมาตาก บ่ฮู้ว่ายังใช้ได้หรือบ่เนาะนี่เนาะ สงสัยยังตากแดดอยู่หรือว่าเพแล้วเนาะ อันนี้สาวหลายก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง
เฮิงแล้วบัดนี้เนาะ จะได้ออก แสดงว่าคดีนี่เฮิง
จักปีแล้วเอื้อยเงียงที่พ่อน้องอ้อมลาวอยู่นะ
เออ 2 ปีแล้ว
2 ปี โอ้ ก็บ่โดนเนาะ
บัดนี้เจ้าฮู้ได้จังได๋ว่าเพิ่นสิย้ายไปอยู่แก่งคาน
เพิ่นโทรมาบอกเด้
เพิ่นโทรบอกเจ้ามื้อใด
ทิดหลัง
ทิดก่อนสิขึ้นเฮือนนี่ เพิ่นเห็นอยู่บ่ เห็นซายเรียบร้อย เห็นอยู่บ่โทรมา
เห็นอยู่
เออ เห็นว่าสิขึ้นเฮือนขึ้นหยังเนาะ เออ แสดงว่าไปอยู่แก่งคานนี่ระดับห่วย 10 ปีพุ้นแหล้วเนาะ
โอ้
พุ่นแหล้วจนเท่ากวงใหญ่พุ่นแล้วบัดนี้เนาะ
เป็นบ่าวเลยเนาะ
หน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ
ก็แม่นอยู่เนาะเติมน้ำมันเนาะแม่นออกมาหักค่าใช้จ่ายเขาไปเบิ่งแม่นบ่
หน่อไม้สังไพเนาะพี่น้อง
เงินหลายอยู่
อันนี้ก็เพิ่นหาพอดีเต็มกระถางเนาะหน่อไม้เพิ่น
ฝากเยี่ยมก็ ไปเยี่ยมเห็นไปเยี่ยม
เออแล้วค่าได้อยู่ไหม
เพื่อที่เขาไปฮอดให้มันเบิดหลาย
หลายขั้นตอนเนาะ
เบิดประมาณเท่าไหร่
ซื้อหันซื้อนี่เขาไปฝากเพิ่นนั่นแหละก็สิเบิดนำซื้อเครื่องซื้อของนั่นแหละ
ฝากเจ้าฝากนายเพิ่นสิเขาไปเนาะ
ซื้อหันซื้อนี่ซื้อของอยู่ของกินซื้อนั่นซื้อในซื้อหยังนั่นแหละ
เขาไปฝากพ่อก็ว่าแม่นเนาะเพราะว่าเขาเข้าไปแล้วก็จะให้เพิ่นได้กินเนี่ย เยี่ยมยามออก
ก็
ถ้าไปเยี่ยมเองมันก็ฮอดกับมือถ้าเราผากไปนี่มันบ่ฮอด
ไป คันเยี่ยมพิเศษนะมันก็สิแพงเยี่ยมพิเศษมันสิตกอยู่1,000
ถ้าเราได้เยี่ยมไปเห็นตัวเพิ่นเอาสิแพงเนาะ
เยี่ยมพิเศษ1,000 บาท
แม่น
แล้วมีหยังอีกบ่ได้เว้าเลยสิเด้อ๋อน้องหักน้องออมสิได้เข้าใจนำกันเฮาก็บ่ฮู้บ่เคยไปเนาะ
คันถ้าเยี่ยมธรรมดานี่ก็บ่แพงก็90,000เนาะ90,000นี่ก็ นั่งคนละฝั่งเลยมันสิเป็นกระจกใสๆ
กระจกกั้นไว้
กระจกกันไว้
ถ้าเยี่ยมพิเศษ1,000 บาทนี่คือเห็นหน้าต่อหน้า
เห็นหน้าได้กอดได้หยังพร้อม
อ๋อเดี๋ยวจับได้บาย
แม่น
อ้อมเคยเห็นแล้วบ่น่ะ
บ่
บ่มี
แต่ถึกจับบ่เคย
โดยไปเยี่ยมกะ
แต่ไปเยี่ยมธรรมดา
เห็นแต่ในกระจก
เห็นแต่ในกระจก
อ๋อแล้วเว้าอะไรได้ยินเสียงกันอยู่บ่ในกระจกนี่
มันมีปล่องน้อยๆส่ำนี้แหละ
อ๋อ
<laughs> บอกน้อยๆซ้ำนี่
โดย
มีปองส่อง
หรือเป็น
เว้าจนน้อยๆนึง
สัญญาณบ่
บ่แม่น
เว้าจนบ่อยากได้ยินพุ่นแหละ
เป็นปล่องหรือว่าเป็นกระจกใสความหมายฮะ
กระจกใสเว้าจนในปองน้อยแล้วเว้าให้เฮาได้ยินเว้าจน
แต่เห็นแต่ปากจริงแบบนี้เนาะ
อ๋อ
ได้แหย่งหูฟังจังซี่แหละ
อ๋อ เออ
จังได้ยินเสียงเพิ่นเว้าออกมา
มันมีปล่องหลายๆปล่องเป็นปล่องน้อยๆน้อยๆในกระจกนะ
โดย
จักชั่วโมงนาทีเพิ่นให้เยี่ยมเวลาเราไป
บ่พอนาทีกันนะประมาณ30นาทีแล้วแป๊บเดียวนึง
แม่นแหล้วเนาะเพิ่น
30 นาที
เว้าคราวเดียวนะ
เอ้าสั่งบ่แท้
หมด แป๊บเดียวหมดเวลาเด้อนั่นน่ะ ถ้าเฮาอยากต่อเฮาก็ยื่นเงินให้นายอีกแล้วก็เว้าต่ออีก
โอ้ แต่ว่า1,000 บาทนี่เพิ่นให้เยี่ยมจักนาทีจักชั่วโมงอย่างเงี้ย
ชั่วโมงหนึ่ง
โอ้1,000 บาทชั่วโมงหนึ่งก็คือ1,000 บาทโลดแม่นบ่
แม่
โอ้เฮาสิได้แจ้งพ่อฮักเพิ่น พ่อเพิ่นก็อยากรู้ว่าสิให้น้องอ้อมพาไปเยี่ยม เขาก็จะน้องอ้อมก็ต่อไปก็สิพยายามจะให้นางได้เรียนหนังสือตั้งใจเรียนเนาะเพราะว่า
แม่
ปีนี้อาจสิแล่นบ่ทันเนาะถ้าสมมุติว่าสิไปเรียนต่างประเทศนะให้เรียนอยู่นี่ก่อน
เรียนอยู่นี่ก่อน
ถ้าเป็นไปได้แล้วก็ให้สุเพิ่นใหญ่จักหน่อยส่งไปเรียนนำอยู่นำเอื้อยฮักพู้นแหละอยากให้ไปอยู่นำเอื้อยฮักคือกันเพราะว่าถ้าไปอยู่พุ่นอย่างน้อยๆน่ะถ้าคันจบมาต่างประเทศนะ มาเป็นล่ามแปลภาษาหรือว่าเฮ็ดกับโครงการเกี่ยวกับแปลภาษาอังกฤษนั่นนี่เงินเดือนบ่ต่ำกว่า500 600หรือ1,000ขึ้นไปพี่น้อย1,000 ดอลลาร์เด้ พอพี่น้องเซากึมเห็นพี่น้องเซากึมอยู่เวียงจันทน์นี่ จบลาวอเมริกาเนาะที่เรียนนำส่วนมากเพิ่นสิเป็นโครงการของต่างประเทศในเงี้ย แปลภาษาบ่ไปเป็นอันนี้บ่เริ่มสตาร์ทก็500เหรียญขึ้นไปเดี๋ยวนะว่าเป็นเงินดอลลาร์
น้องอ้อมแล้วอยากไปเรียนอยู่ต่างประเทศน่ะ
อยากไป
บ่ให้คิดฮอดแม่บ่
เฮ็ดได้ คันแนวอยากไป
ອົດເອົາເນາະ.
ໃຜຢາກໄປ ບໍ່ມີຢາກໃຫ້ເນາະ.
ຄູ່ມື້ມັນບໍ່ຍາກອີຫຍັງ ເຮົາໂທຄໍກັນກໍໄດ້ ມັນກໍເຫັນໜ້າ.
ໂທຫາກັນກໍເຫັນໜ້າ.
ບໍ່ຄືຄາວແຕ່ກີ້ ແຕ່ພໍ່ແຕ່ແມ່ເຮົາໄປເດ້ເນາະ ບໍ່ໄດ້ເຫັນກັນ.
ໂອ້ຍ ແຕ່ກີ້ຈະເວົ້າຄຳບໍ່ໄດ້ຂຽນໜັງສື.
ຈັກຊິໄດ້ມາຢຽບແຜ່ນດິນລາວຫຼືບໍ່ເນາະ. ບັດນີ້ກໍ ບັດນີ້ກໍເພິ່ນວ່າຍາດຕິພີ່ນ້ອງເພິ່ນໄດ້ມາ ກໍຝາກຄວາມມາພີ່ນ້ອງ ຄາວແຕ່ກີ້ບໍ່ມີໂທລະສັບເດ້ ແຕ່ຄາວອັນ
ດຽວນີ້ຄູ່ມື້ມັນສະບາຍແລ້ວ.
ແມ່ນ ແຕ່ຄາວເພິ່ນໄປປະເທດທີສາມ.
ຫາກັນ ແມ່ນ ເຫັນໜ້າກັນເລີຍ.
ມາທັນສະໄໝແຫຼະ.
ກໍສ່ຳວ່າຢູ່ນຳກັນຄືເກົ່າ.
ແມ່ນໆ.
ໂທທຸກມື້ ໂທຕະຫຼອດກໍໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ນາງວ່າ ໂອ້ ວ່າ ຊຸມທະນົງ ຊຸມນ້ອງອ້ອມນະບຸນມີແລ້ວວ່າ ອັນແມ່ຮັກເພິ່ນກໍຢາກເອົາໄປຢູ່ນຳເພິ່ນ ລູກເພິ່ນກໍຊິໃຫຍ່ກວ່ານ້ອງອ້ອມ ຮຽນຕີຮຽນໂທໄປເລີຍເດ້ ກໍເປັນຜູ້ມີແດ່ ກໍແບບວ່າຢ່າງນັ້ນ ແຕ່ວ່າ ໂອ້ ດີແລ້ວວ່າ ຕົວເອງກໍຖາມທະນົງ ໂຍນົງໄປບໍ່ໄປຮຽນຕ່າງປະເທດ ໄປຢູ່ພຸ້ນ <laughs> ໄປຈະມາຫາເພື່ອນອ້ອມພຸ້ນນະ ໂອ້ຍ ພຸ້ນນະ ຈັກສົ່ງອີສັງມາໃຫ້ຫຼິ້ນຕິກຕອກ ຕິກຕອກຢູ່ພຸ້ນນະເດ້ ເພິ່ນໄປຮຽນອັນພາສາຢູ່ສະຫວັນທິດໜຶ່ງກໍບໍ່ໄດ້ໄປເລີຍແຫຼະ.
ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະໄດ້ຊື້ໝາກລຳໄຍ ແລ້ວກະປາທູມາໃຫ້ເພິ່ນເນາະ ຢ່າງລະໂລເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມາຝາກມາຕ້ອນນ້ອງອ້ອມຄືເກົ່າເນາະ ມື້ນີ້ກະໂດນໆຈັ່ງໄດ້ມາໃຫ້ເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ທາງສາວກຶມເພິ່ນກໍນັ່ງໂອ້ລົມເລື່ອງໄປຮຽນຕ່າງປະເທດເນາະ ເລື່ອງການຮຽນນ້ອງອ້ອມເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ເນາະ ຖ້າວ່າເວົ້າຜິດພາດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະ ກໍຊິໄດ້ຂໍປິດຄລິບໄວ້ກ່ອນເນາະ ໄວ້ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນເນາະ ທີ່ເສຍສະຫຼະເວລາອັນມີຄ່າ ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບສາວຫຼາຍແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ກໍຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ລ່ຳລວຍລ່ຳລວຍເດີ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ສາວຫຼາຍຊິຂໍຕົວກັບກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີ.